หมดปัญหาปอกหอมจำนวนเยอะแล้วแสบตา เพียงแค่ใช้เทียนเล่มเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่เลจะมาแชร์เคล็ดลับและเทคนิคดีๆในการปอกหอม แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ หอมที่แค่เลว่าเนี่ยก็เป็นหอมแดง หรือว่าจะเป็นหอมใหญ่ก็แล้วแต่ที่เวลาเราปอกแล้วมันแสบตา โดยเฉพาะเมนูอาหารที่จะต้องใช้หอมแดงเยอะๆนะคะ มาค่ะ หลายๆท่านคงอยากรู้แล้วนะคะว่าเทียนเล่มเดียวเนี่ยจะใช้ในการปอกหอมแดงไม่ให้แสบตาได้อย่างไร ขั้นตอนแรกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะหาพวกถ้วยหรือว่าที่รองเทียนนะคะ มาจุดเทียนแล้วก็ทำการลอง จากนั้นก็ทำการปอกหอมแดงได้เลยค่ะ เมนูวันนี้นะคะแค่เลยจะปอกหอมแดงทั้งหมดเลย แล้วก็จะเจียวเก็บใส่กระปุกไว้ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยชอบทานหอมแดงเจียวกันมากๆเลยนะคะสาเหตุที่เราปอกหอมแดงแล้วแสบตาก็เพราะว่าสารซัลฟอร์จากหอมแดงนั่นเอง ยิ่งปอกจำนวนมากสารซัลฟอร์ที่อยู่ในหอมแดงก็ออกมาจำนวนมาก เมื่อเราโดนจำนวนมากๆแล้วนะคะ ก็จะทำให้เราแสบตา ความร้อนจากไฟนะคะ โดยเฉพาะเปลวเทียนหรือว่าเตาแก๊สเนี่ยจะช่วยละลายสารซัลฟอร์ที่หอมแดงปล่อยออกมา ให้พ้นไปจากสายตาของเราทำให้เราไม่แสบตาไม่ร้องไห้นั่นเองค่ะแต่ครั้นเราจะไปจุดเตาแก๊สนะคะ แล้วก็ปอกหอมใกล้ๆเนี่ย มันก็จะเปลืองแก๊สเนาะ วิธีที่ดีที่สุดเราก็ใช้ไฟจากเปลวเทียนนี่แหละค่ะ เทียนหนึ่งเล่มก็สามารถปอกหอมแดงได้จำนวนมากแล้วค่ะ เราก็ตั้งเทียนไว้ใกล้ๆแบบนี้นะคะ จนกว่าเราจะปอกและหั่นหอมแดงเสร็จเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับเป็นเทคนิคดีๆนะคะสำหรับคนที่ทำเมนูอาหารที่ว่าใช้หอมแดงจำนวนมากๆ ก็ลองวิธีนี้ดูนะคะ รับรองค่ะอาการแสบตาจะช่วยทุเลาเบาลงได้เยอะเลยค่ะ